สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ใช้ มือถือของ ซัมซุง วันนี้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ เป็นการ อัปเดตความปลอดภัย เป็นแพทความปลอดภัยของวันที่ 1 มกราคม 2024 ขนาด 266.83 เมกะไบต์ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ส่วนเครื่องที่ผมใช้เป็น Samsung Galaxy A52 ยังได้อัปเดต ความปลอดภัยต่อจาก ครั้งที่แล้วที่ ได้มีการปล่อยอัปเดตเป็น One UI 6.0 ตัว ล่าสุด ที่เพิ่งทำการอัปเดตไป เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งแล้วก็ อัปเดตซอฟต์แวร์ความปลอดภัยกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ การอัปเดต ซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะ เล็ก หรือว่าใหญ่ มันจะต้องใช้เวลานาน ประมาณ 10-15 นาที เราไม่อาจจะ สามารถติดตั้งให้เพื่อนๆดูจนจบได้ หากเพื่อนๆชอบข่าวสารการอัปเดตซอฟต์แวร์ แบบนี้ให้เพื่อนๆกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ